ค่ะก็ จะขอเสริมจากพี่อาร์ตนะคะคือว่าอยากจะขอบคุณน้องๆกลุ่มเยาวชนรักดงหลวงสมลีผ่านทางกล้องเนี่ยนะคะ เผื่อว่าน้องๆจะได้เห็นนะคะว่า จริงๆทุกอย่างที่มันดำเนินไปได้เนี่ยมันเป็นเพราะกลุ่มเยาวชนเนี่ยค่ะ เพราะว่า น้องกลุ่มที่เป็นแกนนำที่เป็นเจเนอเรชันที่โตกว่าค่ะเขา มีความรับผิดชอบตลอดโครงการได้ดำเนินโครงการมาอย่างดีแล้วก็สะท้อนอะไรหลายอย่างให้เราเห็นเพราะว่าเราโตแล้วเนี่ยเราลืมว่าตอนนั้นเนี่ยเราคิดยังไงเรารู้สึกยังไงแต่ว่าเขาเนี่ยสะท้อนให้เราเห็นว่า เขารู้สึกอย่างนี้นะคิดอย่างนี้นะในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ ควรจะปรับปรุงแก้ไขพัฒนา รูปแบบกิจกรรมไปยังไงเนี่ยมันสะท้อนมาจากเขาทั้งหมดนะคะแล้วก็การดำเนินกิจกรรมตลอดระยะเวลาทั้งหมดของเราเนี่ยน้องเป็นคนดำเนินการเราเนี่ยจะเหมือนนั่งคอยบอกเฮ้ยทำนั่นนี่นี่แต่ว่าเราไม่ได้ทำเองอะค่ะแต่น้องเนี่ยจะเป็นคนดำเนินพอมีปัญหาเราก็ค่อยมาคุยกัน ถ้าไม่มีน้องก็ไม่รู้ว่าจะต้องปรับปรุงตรงไหนอะค่ะแต่ว่ามีน้องๆเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ไปกับเขาอะค่ะว่า เราจะทำงานดำเนินไปในภายภาคหน้าอย่างไรเหมือน เราต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเราไม่สามารถทำโดยไม่มีน้องได้ค่ะต้องก็ขอบคุณน้องๆกลุ่มเยาวชนรักดงหลวงสุขดีค่ะ
ครับก็ในฐานะพี่เลี้ยงของโครงการนี้นะครับ ก็ตั้งข้อสังเกตนิดนึงก็แล้วกัน คือโครงการนี้เนี่ยเขาดำเนินการในลักษณะก็คือว่าเขาจะให้เยาวชนนะครับ เข้าไปเก็บข้อมูลโดยการเข้าไปสอบถามไปพูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เด็กๆเนี่ยนะครับได้นอกจากจะเรียนรู้วิธีการในการเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับ คือมันได้รับการถ่ายทอดความรู้หรือว่าประสบการณ์ต่างๆ ที่มันอยู่ในตัวคนแก่คนเฒ่า ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่เคยคล้ายๆว่าถูกเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยครับก็ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมานะครับ มาสู่เด็กและเยาวชน ซึ่งนอกจากความรู้หรือว่ากระบวนการต่างๆ นี่จะช่วยฝึกฝนเด็กให้ได้รับความรู้แล้วก็ได้รับทักษะในการทำงานแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ได้นั่นก็คือว่ามันเกิดความสัมพันธ์นะครับ มันเกิดเขาเรียกคล้ายๆว่าเกิดการปรับเปลี่ยนมุมมองทั้ง ตัวของเด็กเองต่อคนอื่น แล้ว ต่อคนอื่น หรือว่าคนในชุมชนเองที่มองเด็ก เพราะฉะนั้นมันคล้ายๆว่ามันเป็นการปรับความคิดของทั้งสองฝ่าย คือมันมีน้องอยู่คนหนึ่งเขาเคยบอกผมว่าการทำงานนี้เนี่ยมันทำให้เขาเข้าใจคนในชุมชนจากที่เดิมเนี่ยเขาเคยมองคนคนนั้นในทัศนคติ ที่ไม่ดี แต่พอเขาได้เข้าไปสัมผัส หรือว่าเข้าไปพูดคุยด้วย เข้าไปสนิทสนมคุ้นเคยด้วย มันก็เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ ก็คือทำให้มองคนนั้นใหม่ในอีกแง่มุมหนึ่งหรือว่าในแง่มุมที่มันหลากหลายมากขึ้น ในขณะเดียวกันคนในชุมชน อย่างเมื่อกี้ที่อาร์ตพูดถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยมองเด็กวัยรุ่น นะครับในสมัยนี้ว่าไม่ค่อยเอาไหนหรือไม่ค่อย เอาบ้านเอาชุมชนอะไรเงี้ยครับก็เปลี่ยนทัศนคติใหม่นะครับก็ให้การยอมรับเยาวชนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ โอเคนะครับนี่ก็สำหรับบ้านดงหลวงนะครับเดี๋ยวต่อไป ทางบ้านน้ำเกียรติมีอะไรจะแชร์ไหมครับ
ครับสำหรับของน้ำเกียนเองนะครับของน้ำเกียนในขบวนการที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับของน้ำเกียนจะทำในรูปของตำบลนะครับไม่ได้แยกหมู่บ้านทำว่าอันนี้ต้องทำของบ้านหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5ไม่ทำของน้ำเกียนจะเคลื่อนเป็นทั้งตำบล ดังนั้นในการทำงานบางครั้งก็ขับเคลื่อนยากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาด้วย แล้วก็เริ่มต้นที่หลังจากที่เราได้รับงบประมาณที่จะขับเคลื่อนโครงการเนี่ย ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มทำในจุดไหน นะครับก็ได้ไปศึกษาดูงานหลายพื้นที่ที่เขาทำสำเร็จนะครับก็เริ่มต้นแล้วก็ขอคำแนะนำจาก ทีมศูนย์มนุษย์นะครับเริ่มต้นก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ การเล่าเรื่องจากภาพถ่ายเก่าๆนะครับที่อยู่ในชุมชนแล้วก็ของโบราณของเก่าต่างๆก็มีการประกาศเสียงตามสายประชาสัมพันธ์แต่ละหมู่บ้านเข้ามาแล้วก็เขาก็เอาภาพนะพี่น้องของชุมชนก็เอาภาพมาแล้วก็เริ่มทำในจุดนั้นนะครับก็ทำตั้งแต่การสืบค้นว่าภาพนี้เป็นมายังไงนะครับก็ใช้เครื่องมือที่ได้รับคำแนะนำเข้ามาก็ทำการสืบค้นนะครับ แล้วก็มีบางอันที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคก็คือเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีนะครับประเพณีบางอย่างเนี่ย เราจะต้องรอถึงเวลาที่เขาทำอย่างเช่นประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่าเนี่ยในปีหนึ่งเขาเลี้ยงแค่ครั้งเดียว นะครับเลี้ยงปีแค่ครั้งเดียวเรื่อง ช่วงเวลาที่เราจะเก็บข้อมูลตอนนั้นเขายังไม่ถึงวิธีการที่เขาจะต้องเลี้ยง นะครับเราจะจำลองบางครั้งบางต้นตระกูลบางตระกูลเขาบอกว่าจำลองไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องของความเชื่อจะจำลองมาทำเล่นๆอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องรอถึงเวลาจริงๆเราถึงจะ ไปขออนุญาตที่จะเก็บภาพบ้างขอถ่ายรูปบ้างบางครั้งก็ต้องขออนุญาตอะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือปัญหาที่เรา ทำแล้วก็ที่เราได้พบนะครับ อีกอันหนึ่งในที่เราเริ่มทำก็คือ หลังจากที่เราจัดเวทีในการสืบค้นจากภาพเก่าต่างๆเนี่ยนะครับก็เอาภาพที่เขาทำที่เขามาร่วมทำกิจกรรมกับเราเนี่ยกับของเก่าเนี่ยนะครับแล้วก็สืบค้นว่าอันนี้มันเป็นไปเป็นมาอย่างไงและหลังจากนั้นแล้วก็ต้องไปตามผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะครับให้เขามาเล่าให้ฟังว่าอันนี้เป็นไปเป็นมาอย่างไงแล้วก็สอบถามสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับอัดเทปอัดอะไรไว้นะครับเพื่อให้เก็บข้อมูลก็เริ่มต้นทำนะครับเริ่มทำหลังจากนั้นแล้วเนี่ย พอเราทำเสร็จก็คิดว่าหลังจากที่เราได้เรื่องราวได้อะไรมาแล้วเนี่ยเราจะไปจัดนิทรรศการที่ไหน นะครับไปดูสถานที่ที่วัด ก็ไม่มีพื้นที่ที่จะให้เราทำ นะครับพอดีว่าช่วงระยะเวลานั้นเราก็ ขอเขียนโครงการไปของบประมาณจากอบต.นะครับก็ได้รับงบประมาณมาในการที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ นะครับก็ทางอบต.ก็อนุมัติงบประมาณให้ทั้งหมดนะครับก็จะสร้างพิพิธภัณฑ์ก็บอกว่าตอนแรกคุยกันไว้ว่าจะทำที่ วัด จะสร้างที่วัดนะครับพอไปดูที่ระเบียบก็ทำไม่ได้อีกเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ในธรณีสงฆ์ ทำไม่ได้ผิดระเบียบก็พยายามที่จะไปหาพื้นที่อื่นๆที่จะทำให้ถูกระเบียบพอได้พื้นที่ที่ข้างอบต.จะสร้างตรงนั้น เราก็อยากได้พิพิธภัณฑ์ที่อาจจะ ทรงที่มันคล้ายๆอาจจะเป็นโบราณนิดนึงหรือว่าให้ตรงกับพื้นที่อาจจะเป็นแบบบ้าน ล้านนาภาคเหนืออะไรประมาณนี้แหละครับ พอไปถามทางกองช่างบอกว่าทำไม่ได้อีก โอ้โหมีปัญหาตอนนั้นเยอะมากแล้วก็เวลาของช่วงปีงบประมาณที่อบต.เขาสนับสนุนให้เนี่ยมันใกล้จะเวลาเข้ามาเรื่อยๆถ้าหากเราไม่รีบทำไม่ หาพื้นที่ที่จะทำเนี่ยก็จะทำให้งบประมาณนี้ตกไปเราก็จะไม่มี พื้นที่ที่จะสร้างสุดท้ายก็ตกลงกันก็เอาทีมมานั่งคุยกัน ก็สร้างในพื้นที่ของเขตของอบต.ซึ่งตอนนี้พิพิธภัณฑ์ก็สร้างเสร็จแล้วครับก็ประมาณน่าประมาณ 800,000 กว่าบาทก็เป็นพิพิธภัณฑ์ละ พอได้พิพิธภัณฑ์เสร็จเราก็มานั่งคุยกันอีกว่าแล้วสิ่งที่เราจะไปจัดที่นิทรรศการสิ่งที่เราจะไปนำเสนอเนี่ยจะมีรูปแบบไหน นะครับเพราะว่าของน้ำเกียนเองเนี่ยผมหลังจากที่ผมไปดูพิพิธภัณฑ์หรือว่าทุกๆท่าน ที่เคยไปเที่ยวในพิพิธภัณฑ์ก็รู้ว่าพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่จะ นำเสนอการโชว์ก็คือเรื่องของของเก่าของวัตถุโบราณอะไรต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนแต่ของบ้านผมมันไม่มีเลยครับมันไม่มีของโบราณไม่มี วัตถุโบราณอะไรอย่างที่จะมา ตั้งนิทแสดงได้แล้วก็บางอันที่เราจะไปขอจากคนในชุมชนมาบางครั้งเขาก็กลัวของเขาหาย ของอะไรประมาณนี้แหละก็เลยคิดว่าอาจจะต้องจำลองเป็นภาพถ่ายเป็นเรื่องเล่าเป็นอะไรแล้วแต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการวางแผนในการจัดนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์อยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานที่ผมได้เข้ามาฟังการนำเสนอของหลายๆพื้นที่เนี่ยผมเห็นพื้นที่หลายหลายพื้นที่ที่นำเสนอส่วนใหญ่อาจจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในชุมชนซึ่งอาจจะเป็นนักศึกษาเป็นเยาวชนเป็นนักวิจัย เป็นคุณครูไปอะไรต่างๆที่ทำงานวิจัยเรื่องนี้นะครับแต่ของน้ำเกียนของบ้านผมเนี่ยส่วนใหญ่ทีมวิจัยจะเป็นผู้นำโดยทางการนะครับอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านอบต.นะครับแพทย์ประจำตำบลอะไรพวกนี้แหละผู้ช่วยสารวัตรอันนี้จะเป็นผู้นำที่เราช่วยกันตั้งขึ้นมาช่วยกันคิดขึ้นมา เลยทำให้เวลาที่เราจะไปดำเนินงานทำงานอะไรต่างๆเนี่ย มันทับซ้อนกันมันต้องรอเวลาให้ทุกคนว่างพร้อมกันหรือว่าอาจจะเอาช่วงเวลาไหนที่เราจะทำบางครั้งพอเราวางแผนว่าวันนี้ อีก 2-3 วันเราจะประชุมนะ ก็มีหนังสือจากอำเภอมาแล้ววันนี้ต้องไปร่วมกิจกรรมเลื่อนไปอีกละเลื่อนไปอีกละนะครับก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราจะจัดนิทรรศการอีกต้องเป็นช่วงเวลาอาจจะเป็นช่วงเวลา ที่ไม่ใช่ช่วงหน้าฝนเนี่ยเพราะว่าบางครั้งตัวนี้มันเสี่ยงมากเพราะนิทรรศการของเราที่เราจัดในการที่จะสืบค้นข้อมูลต่างๆมันต้องเป็นนิทรรศการกลางแจ้ง ก็ต้องวางแผนกันหลายหลายอย่างนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น้ำเขียนได้ค้นพบก็คือขบวนการที่เราจะสืบค้นวิธีการที่เราจะทำ ก่อนที่เราจะได้มาถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่มาเรื่องด้วยเรื่องที่ง่ายๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร และอีกอย่างคน รุ่นก่อนๆที่เขาเคยมาอยู่ในพื้นที่ของน้ำเขียนส่วนใหญ่ก็ไม่อยู่แล้ว นะครับไม่อยู่จะ ให้เราไปถามข้อมูลแล้วนะครับก็เลยต้องพยายามหาข้อมูลจากพื้นที่อื่นพยายามไปหาจากพื้นที่อาจจะเป็นบันทึกของจังหวัดน่านที่มีพื้นที่มีอันไหนบ้างที่เขาเขียนไว้แล้วก็มีส่วนของน้ำเกียนที่อยู่ในส่วนนั้นก็พยายามอ้างอิงจากจุดต่างๆเข้ามานะครับ ดังนั้นในส่วนของน้ำเกียนเองที่ค้นพบเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาก็จะเป็นเรื่องของช่วงเวลาของการทำงานแล้วก็ เรื่องของการจัดนิทรรศการเพราะว่าเราคุยกันตลอดว่า พิพิธภัณฑ์ของน้ำเกียนเราจะเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่บางครั้งเวลาเราไปดูพิพิธภัณฑ์หลายพื้นที่เนี่ย หรือว่าไปดูนิทรรศการหลายพื้นที่บางครั้งเราไปดูแค่ครั้งเดียว สังเกตได้เพราะเราเคยมาแล้วเราไม่อย่างเช่นสมมติว่าเราไปดูที่พิพิธภัณฑ์ ของจังหวัดเนี่ยเราไปดูแค่ครั้งเดียวเราก็รู้แล้วอันนี้คือเป็นไปเป็นมายังไงเป็นไปแบบเราครั้งที่สองครั้งที่สามเราก็ไม่อยากจะไป แต่เรายังคิดว่าน้ำเกียนเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากสมมติว่าช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องเล่าอย่างนี้ช่วงต่อไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งช่วงต่อไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งอยากให้ดึงดูดคนที่เคยไปแล้วกลับไปดูอีกเคยไปแล้วกลับไปดูอีกนะครับแล้วก็พยายามวางกิจกรรมว่ามันจะต้องมีการมีส่วนร่วมของหลายๆกลุ่มคนที่เข้ามาทำงานร่วมกับเรา นะครับไม่ใช่แค่ผู้นำไม่ใช่แค่กลุ่มที่ทำงานด้วยกัน นะครับแต่ตอนนี้ก็มีทาง ทีมพระสงฆ์นะครับทีมพระสงฆ์ก็จะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมตรงนี้ทีมผู้สูงอายุเข้ามาแล้วก็ เราก็พยายามที่จะคุยกับทางโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนให้การสืบค้นเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของพิธีกรรมเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปบรรจุเป็นกิจกรรมของในโรงเรียนนะครับเพื่อให้เด็กๆเหล่านั้นได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์ ของน้ำเกียนเป็นไปเป็นมาอย่างไงบ้างนะครับเพราะว่า หลังจากที่เราได้ศึกษาข้อมูลจึงพบว่าคนน้ำเกียน นะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยไปเนี่ย ของน้ำเกียนจะผ่านวัดพระธาตุแช่แห้ง ซึ่งเป็นพระธาตุที่อยู่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านจึงทำให้รู้ว่าคนน้ำเกียนกลุ่มคนดั้งเดิมของน้ำเกียนส่วนใหญ่จะเป็น ข้าราชบริพารของเจ้าผู้ครองนครน่าน ในตอนนั้นนะครับแล้วก็พื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ ใกล้แหล่งน้ำเขาก็เอาช้างเอาม้าเอาอะไรมาเลี้ยงไว้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ของน้ำเกียนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนกลุ่มคนที่อยู่จากในเมืองแล้วอพยพเข้ามานี่คือเป็นข้อมูลที่เราสืบค้นได้นะครับ ในส่วนผม ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเวลาและเรื่องของการทำงานของทีมทำงานมากกว่าที่บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำทั้งหมดซึ่งผมก็แอบอิจฉาหลายๆพื้นที่นะครับที่มีทีมงานที่หลายๆกลุ่มเข้ามาร่วม นะครับ อันนี้ก็คงได้เพิ่มเติมตรงนี้ก่อนครับ
โอเคนะครับ ทีนี้เนื่องจากเวลาล่วงเลยมาแล้ว เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ทางมวาคีมีอะไรจะแลกเปลี่ยนไหม แล้วเดี๋ยวหลังจากมวาคีเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้เปิดฟลอร์ <laughs> ให้ทางด้านล่างแลกเปลี่ยน แล้วเดี๋ยวเราค่อยคล้ายๆว่าแลกเปลี่ยนทีหลัง หลังจากที่ได้รับคำถามจากข้างล่างแล้วดีไหมครับ ทางมวาคีมีอะไรสัก
ครับ
สั้นๆสักนิด
ได้ครับ <laughs> ต้อง พอเป็นคนสุดท้ายนะครับ ก็มีความกดดันนิดหน่อยนะครับ คือจะขออย่างนี้ครับ ขอแลกเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับพื้นที่มอวาคีนะครับ คือเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ หรือเผื่อท่านจะได้แสดงความคิดเห็นว่าในพื้นที่ท่านมีปัญหาอุปสรรคแบบนี้บ้างหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้แลกเปลี่ยนกัน คือในพื้นที่มอวาคีนะครับที่ทำโครงการไปเนี่ยมันประสบปัญหานะครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยก็คือปัญหาเรื่องคนทำงานนะครับ ตอนแรกที่เสนอโครงการเข้ามาเนี่ยมีทีมทำงานอยู่ 11 ท่านนะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ทีมทำงานส่วนหนึ่งเป็นผู้บริหารของหมู่บ้านนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นรองผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือท่านก็เป็นทีมงานแต่ในนามนะครับ ส่วนคนที่ทำงานหลักๆเนี่ยจะเป็นน้องๆวัยรุ่นนะครับ น้องๆวัยรุ่นชาวปากยอ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้าน ปัญหาก็คือว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับ ทีมงานซึ่งเหลืออยู่ประมาณ 5-6 คนเนี่ยนะแต่งงานไป 2 คนนะเป็นน้องผู้หญิงก็แต่งงานออกไปนะครับ ย้ายออกไปนะครับ ครูคนหนึ่งซึ่งเป็น ผู้นำนะครับ ก็คือครูคนนี้คือชื่อครูจันตานะครับ ก็เป็นผู้เขียนโครงร่างนะครับ โครงการนะครับ แล้วก็เคยช่วยกับหัวหน้าโครงการวิจัยก็คือกลี้นะครับ ก็คือทำงานหลักกันอยู่ 2 คนเนี่ยครูจันตาก็สอบข้าราชการได้ต้องลงไปทำงานที่อำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นที่ก็เหลือกลี้นะครับ กับน้องตาตะน้องผู้หญิงอีกคนนึงนะครับ ก็อายุ 20 กว่าๆ2คนนะครับ ก็กลายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของโครงการนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาเพราะว่า ในตอนแรกที่ทำงานนะครับ น้องๆที่ทำงานเนี่ยเขาก็เจอคำถามจากครอบครัว เจอคำถามจาก พ่อแม่นะครับ ว่าทำอะไรทำไมไม่ลงไปทำงานข้างล่างนะครับ ก็คือ เรียนอย่างนี้ครับว่าที่ตัวบ้านมอวาคีเนี่ยจะอยู่ห่างจากเชียงใหม่ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสัก 4 ชั่วโมง นะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ในวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็มักจะลงไปทำงานไปเก็บลำไยไปเก็บลิ้นจี่ตามฤดูกาลอย่างเงี้ยนะครับ น้องตาตากับกลี้เนี่ยก็เผชิญแรงกดดันจากครอบครัวพอสมควรในช่วงแรกนะครับ ว่าทำไมไม่ไปทำงานทำไมมาอยู่เดินไปบ้านนู้นบ้านนี้ไปถามบ้านนู้นบ้านนี้อะไรเงี้ยครับทำไมใช้เวลาไปไม่เกิดเงินขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่เป็นช่วงแรกที่ทำนะครับ แต่กลี้เขาก็เกือบถอดใจไปหลายครั้งนะครับ ที่จะทำงานโครงการนี้จนสำเร็จเนี่ยก็ ทั้งโทรมาปรึกษาทีมงานส่วนกลางนะครับแล้วก็ หารือกับพี่เลี้ยงด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับโครงการมันก็สำเร็จไปนั้นอย่างในวิถีของมันนะครับในวิถีของมันก็คือว่า เราอาจจะตั้งเป้าไว้อย่างหนึ่งนะครับสุดท้ายเนี่ยผลมันก็ออกมานะครับก็ในชุมชนเนี่ยก็มีตัวหลักสูตรท้องถิ่นนะครับทีนี้ทำไมหลักสูตรท้องถิ่นมันจำเป็นอย่างไรนะครับกับพื้นที่ปากยอหรือว่าพื้นที่กลุ่มคนใน ภาคเหนือของไทยนะครับ จริงๆมีกลุ่มที่เคลื่อนไหวเรื่องหลักสูตรท้องถิ่นมานานแล้วนะครับก็ หลายท่านคงจะทราบดีว่า ความรู้ที่มันไม่ได้ถูกบรรจุลงไปในหลักสูตรเนี่ยทำให้เด็กๆรู้สึกแปลกแยกแล้วก็รู้สึก ถูกตัดขาดออกจากชุมชนนะครับในชุมชนหลายแห่งโดยเฉพาะชุมชนภาคเหนือ ในชุมชนที่สูงในภาคเหนือเนี่ยก็พยายามที่จะรื้อฟื้นความรู้นะครับที่เป็นของชุมชนเนี่ยมาให้เด็กได้เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มอวาคีเนี่ยก็พยายามที่จะให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับโครงการเนี่ยก็ สำเร็จนะครับก็เกิดการรวมปฏิทินชุมชนนะครับ เครื่องมือทางมนุษยวิทยาที่ได้เรียนได้อบรมไปจากทางศูนย์เนี่ยก็ถูกนำไปทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะครับซึ่งเขาจะต่อยอดเป็นหนังสือเรียนเข้าไปแทรกในโรงเรียนต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องผักนะครับทำไมมันถึงไปลงเอยที่ผักก็คือว่าในตอนที่มีการแลกเปลี่ยนเวทีในชุมชนเนี่ยนะครับก็คุยกันอย่างที่ได้เล่าให้ฟังก็คือชาวบ้านก็คุยกันว่ามันมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีคนพูดประเด็นหนึ่งขึ้นมาว่า มีครั้งหนึ่งนะครับใน สัก 2-3 ปีก่อนเนี่ย แพทย์ผอ.สว.มาแจกยาที่หมู่บ้านนะครับแล้วก็ มีตำรวจนะก็ขออนุญาต กล่าวพาดพิงนะครับก็คือเขาพูดที่บ้านผู้ใหญ่บ้านว่าปากยอบ้านมอวาคีเนี่ยขี้เกียจนะครับไม่ทำอะไรเลยไม่ยอมทำอะไรนะครับคือทำแต่ไร่นาแล้วก็อยู่กันว่างๆอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็รู้สึกว่าเขา เสียใจนะครับแล้วก็ถูกดูถูกแล้วก็เริ่มกลับมาคิดกับตัวเองว่าทำไมในเมื่อครั้งปู่ย่าตายายของเขาเนี่ยเขาเคยพึ่งพา ตัวเองได้นะครับเคยผลิตอาหารเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้แต่ทุกวันนี้เนี่ยเวลาจะประกอบอาหารอะไรก็ต้องไปซื้อปลากระป๋องมายำปลากระป๋องอย่างเงี้ยนะครับต้องพึ่งพาตลาดพึ่งพาร้านชำมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคุยกันว่า เราจะทำยังไงดีนะครับมันจะมีวิธีอะไรที่จะทำให้ เราพึ่งพาตัวเองได้บ้างนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยออกมาที่ งบประมาณโครงการเนี่ยหลังจากทำโครงการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ 19,900 นะครับ 20,000 ประมาณนี้นะครับเขาก็เลย ขอทางศูนย์มนุษยวิทยานะครับว่าขอขยายโครงการต่อออกไปนะครับแล้วก็เพิ่มโครงการก็คือการทำ พืชผักสวนครัวหลังบ้านนะครับแต่ก็ทำทุกบ้านเลยแล้วก็แบ่งกันเป็นกลุ่มเป็น ภาษาเหนือจะเรียกเป็นป๊อกนะครับก็คือหย่อมบ้านแล้วก็ในหย่อมเนี่ยก็จะมีเด็กวัยรุ่นเนี่ยไปคอยตามดู พัฒนาการของแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับแล้วได้ความรู้อะไรก็นำมารวบรวมไว้นะครับเพราะฉะนั้นโครงการที่บ้านมอวาคีเนี่ยก็ จะจบมาแบบนี้นะครับแล้วก็ปัญหาอุปสรรคก็เป็นเรื่องคนทำงานอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับก็ งั้นก็เท่านี้ก่อนนะครับก็ใช้เวลาอันจำกัดนะครับ ครับ
โอเคครับก็คิดว่าน่าจะได้เรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนร่วมกันในระดับหนึ่งนะครับทีนี้ เนื่องจากช่วงบ่ายอาจจะไม่มีเวลาที่จะให้ช่วงเวลาที่จะให้มีการแลกเปลี่ยนกันก็อยากให้ใช้เวลาในช่วงนี้นะครับในการที่จะด้านล่างที่จะอยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมีอะไรแลกเปลี่ยนเชิญเลยครับ
ค่ะกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะพัฒนันอดเจษฎาค่ะจากจังหวัดสุรินทร์นะคะก็คงไม่ได้เป็นคำถามที่จะถามกับทางเวทีเพราะว่า ต่างพื้นที่ต่างก็มีความหลากหลายแตกต่างคนก็ อุปนิสัยถิ่นก็ต่างกันนะคะก็อาจจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเองที่เมื่อวานอาจจะไม่โอกาสพูดบนเวทีก็คือไม่ทัน <laughs> ที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็คือว่าอย่างตัวเองเองเป็นคนทำงาน ในสุรินทร์แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านที่เราไปทำงานโดยตรง เราเหมือนเป็นตัวกลางในการเชื่อมต้องทำงานกับส่วนราชการต้องทำงานกับชาวบ้านคือคนในท้องถิ่นก็เราก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งแล้วก็อาจจะกึ่งๆว่าทำงานวิชาการทำงานองค์ความรู้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ลงไปแล้วก็ใช้ความรู้จักมักคุ้นตรงนั้นทีนี้ว่า อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยได้คุยกันก็คือว่า บางครั้งในการทำงานเราใช้ความเป็นจะเรียกว่าเป็นการเมือง คิดนะคะคือคิดกับเรื่องว่าเราจะทำยังไงให้การฟื้นอันนี้ทำโครงการฟื้นฟูเพลงตุ้มโมงอะค่ะที่ทำขึ้นมา คือ ตัวศิลปินพื้นบ้านเองเนี่ยก็จะเป็นคนขี้อายโดยความเป็นคนพื้นถิ่นของเขมรนะคะคนคือขี้อายไม่กล้าพูดเขาว่ายังไงก็ อย่างนั้นก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่กล้าที่จะแม้จะถูกเอาเปรียบหรืออะไรก็จะไม่กล้าแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาก็จะมีทั้งนักวิชาการทั้งอะไรเข้าไปทำงานใน คือไปถอนความรู้จากเขามาตลอดคือมันเหมือนเป็นการซ้ำซากแต่ว่าก็มีแต่ไปถอดมาแต่ว่าชุมชนได้อะไรนี่คือคำถามที่ศูนย์มนุษย์ โครงการนักมนุษยวิทยาเดินดินนี่ก็คือเป็นคำถามก็คือว่า ถ้าฟื้นขึ้นมานี่คือโจทย์ที่ตั้งตอนนั้นก็คือว่าหนึ่งทำยังไงฟื้นฟูให้ได้ใช่ไหมคะต่อลมหายใจให้ได้ก่อนสองก็คือว่า ทำยังไงเขาจะอยู่ปากท้องเขาจะอยู่ให้ได้โดยสิ่งที่เขารักโดยเป็นมรดกของท้องถิ่นเนี่ยก็คือเพลงตุ้มโมงที่มันหายไปแล้วกลับขึ้นมาใหม่ ก็เป็นโจทย์ที่คิดด้วยกัน ก็โดยเราเป็นตัวกลางก็เลยจะใช้วิธีการเชื่อมโยงกับทั้งส่วนราชการทั้งส่วนที่เป็น เอกชนทั้งโรงเรียนทั้งอะไรนะคะก็เจอปฏิเสธเจออะไรอย่างขออนุญาตพาดพิงถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม ในที่ช่วงแรกที่ทำนี่คือเขาไม่เคยสนใจเลยนะคะแต่พอมาณวันหนึ่งทุ่มโมงมาเล่นได้ ในพื้นที่ทางสังคมของจังหวัดสุรินทร์ในเมืองในอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนเข้ามาอยากสนับสนุนเราจะให้งบประมาณในการทำโรงเรียนต่อยอดแต่ว่าก็คือคุยกับลุงกับชุมชนด้วยว่าจะเอาไหมอะไรเงี้ยคือถ้าทางนี้ปฏิเสธเนี่ยก็คือมันเหมือนเราไม่ได้ถามชุมชนนะคะแต่ชุมชนคิดยังไงอะไรเงี้ยเขาก็ปฏิเสธเพราะบอกว่าเงินมากเกินไปก็ไม่ดีแล้วตอนนี้เราน่าจะอยู่ด้วยตัวของเราได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือว่าเราเริ่มขึ้นมาแล้วสร้างตัวเองขึ้นมา ก็เลย แต่สิ่งที่ประชาสัมพันธ์แล้วช่วยได้มากที่สุดคือคณะสงฆ์นะ <laughs> ที่ผ่านมาก็คือท่านเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็ทางพระในวัด กับเป็นเทคนิควิธีการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุดกับเรื่องเพลงตุ้มโมงเพราะเป็นเพลงในพิธีกรรมในงานศพใช่ไหมคะอันนั้นก็คือ คิดช่วยกันคิดช่วยอะไรตลอดอันนี้คือมันเจออุปสรรคแล้วอีกอันนึงก็คือเรื่องภายในเองที่เจอก็คือเรื่องด้วยความที่เป็นศิลปินพื้นบ้านมีความเป็นพระเอกมีการแข่งขันอยู่ในตัวเนี่ยค่ะคืออันนี้ปัญหาใหญ่ที่คนทำงานที่เป็นคนเหมือนกลางๆที่จะต้อง ช่วยกันปรับอยู่ตลอดเวลาน้อยใจมั่ง โกรธกันมั่งอะไรมั่งเนี่ยบางที เมามาบ้างอะไรอย่างนั้นคือแบบมีการทำโทษกันแรงๆแต่ว่านั่นคืออย่างหนึ่งก็คือเรื่องความไว้วางใจที่เราเข้าไปทำงานเราจริงใจกับชุมชนแค่ไหนเราเป็นลูกเป็นหลานเขาจริงหรือเปล่าหรือว่าเราไปเอาประโยชน์อะไรจากเขาซึ่ง ที่พื้นที่สุรินทร์อาจจะเจอในเรื่องของคนไปทำงานกับ ไปถอดความรู้เยอะๆๆๆเขาก็จะรู้สึกเข็ดหลาบอะไรเงี้ยกลัวแล้วก็เอ๊ะมาอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยถอดไปเอ๊ะ แล้วไม่เห็นได้อะไรเลยอะไรเงี้ย <laughs> คือชุมชนไม่เห็นได้อะไรแม้แต่ตัวเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าเขาอยากเห็นแค่ ตัวหนังสือที่เกี่ยวกับความรู้ของเขานะเขายังไม่เคยเห็นเลยที่มีคนไปทำวิจัยเป็น10 20 30 เล่มใน10 20 ปีอะไรเงี้ยที่ผ่านมาอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เจอในหลายๆพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องตุ้มโมงอะค่ะก็ตรงนี้อาจจะเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ขอแชร์ตรงนี้นะคะสั้นๆขอบคุณค่ะ
โอเคครับไม่รู้ว่าเรามีเวลาเหลืออีกสักกี่คำถามครับหรือว่าอีกสักคำถามหนึ่งครับหรือว่าอยากจะแชร์อีกสักคนหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าน่าจะหิวข้าวแล้วล่ะ <laughs> นะครับถ้าอย่างนั้นก็น่าจะหมดภาระของ <laughs> ปี 54 แล้วนะครับทีนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทั้งศูนย์มานุษยวิทยาเองแล้วก็ ทุกท่านด้วยนะครับก็ยังไงขอเชิญทุกท่านทานข้าวนะครับสวัสดีครับ